พอมันใกล้ที่มันเลียเข้าพวกนี้แล้วเรียบเรียบเรียบเข้าบ้านแล้ว
โอ้น้ำมานี่ทะลักมาอย่างไวเลย เอาไม่ทันเลย มายกของนี่กับมาทันเอาคนป่วยขึ้นบ้านอีก โอ้แกกลัว น้ำมันเยอะเนาะเยอะกว่าปี49อีก
ให้ลงมาเก็บของกัน อีกทีไม่ทันแล้วน้ำมันเร็วมาก ขึ้นบันไดชั้นสองสามขั้นแล้วไปไหนไม่ได้เลย จุกกันอยู่บนบ้านอย่างเดียว น้ำรอบล้อมหมด
คือข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดก็คือในบ้านเราจะเก็บแทบไม่ทันเลยทั้งหมดค่ะ แต่คุณพ่อก็ยังคงห่วงข้าวของที่ได้มาจากทางรายการมูลนิธิ เวิร์คพอยท์ค่ะ คือจะบอกว่า เก็บให้ได้ให้ทันทุกอย่างที่ได้มาจากที่นู่น คือตัวที่ห่วงที่สุดคือรถวีลแชร์ค่ะ
ลุงก็บอกให้ลูกๆให้เก็บของเครื่องมือเครื่องใช้ ที่เราทำงานที่ได้มาจากรายการน่ะรีบๆเก็บเราจะได้ไปทำมาหากินต่อได้
โทรทัศน์ก็อีกตัวนึง จม <laughs> ลอยหมดตู้เย็นหม้อหุงข้าวก็ลอยเต็มบ้านเลยแหละ ปิดก็ปิดไม่ได้อีกต้องปล่อยให้น้ำมันไหลออกข้างนอก เพราะข้างหลังมันโดนน้ำทะลุเข้ามา
หลังจากน้ำท่วมช่วงประมาณเกือบอาทิตย์อะค่ะที่เขาช่วยเหลือจากออกจากที่บ้านไปได้เขาจะมีทางอนามัยอะค่ะสถานีอนามัยเขาให้ไปพักอาศัย อยู่ที่นั่นค่ะ ซึ่งไปก็ออกไปก็ไม่ได้ เลย
น้ำกินก็ซื้อ น้ำใช้ก็ซื้อ บ่อเราเดี๋ยวนี้น้ำท่วม ใช้ไม่ได้ ไอ้ได ปั๊มน้ำเสีย ใช้ไม่ได้เลย ซื้อน้ำตลอด
เหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ก็ทำให้เครื่องมือในการทำกะลาเสียหายไปบางส่วน เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเสียหายทั้งหมด รวมถึงกะลามะพร้าวที่ลุงซื้อมาเตรียมให้กับลูกค้า ความเป็นอยู่ก็เป็นไปอย่างยากลำบากนะครับ ทางมูลนิธิ Workpoint จึงขอมอบเครื่องปั๊มน้ำเพื่อให้ลุงได้มีน้ำใช้ในชีวิตประจำวัน หากคุณผู้ชมต้องการช่วยเหลือลุงล่าก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
ขอขอบคุณมูลนิธิเวิร์คพอยท์ที่เอาของมาส่งให้ถึงบ้านนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่เอามามอบให้ผม ผมรู้สึกมีความปลาบปลื้มยินดีที่สุด
คือเราเหมือนกับจะไปให้มันถึง 100 แล้วก่อนน้ำท่วม แต่มันเจอน้ำท่วมแบบนี้มันก็ทำให้ชีวิตเราเหมือนกลับมาเริ่มจากศูนย์ใหม่ค่ะ อีกครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านี้สิ่งที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าทุกๆออเดอร์อะค่ะ ซึ่งน้ำมันก็ได้พาเอาไปทั้งหมด
ผมขอขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ช่วยอุดหนุนผมมาตลอด ตอนนี้ผมยังทำอะไรไม่ได้ ผมขอเวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะหากะลามาทำให้ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมยินดีรับใช้เสมอ ขอขอบคุณมากนะครับ
ในวันนี้ถึงแม้โชคชะตาจะซ้ำเติมชีวิตของลุงล่าอีกครั้ง แต่ลุงล่าก็ไม่เคยท้อครับ ยังพร้อมที่จะสู้ หากยังมีกำลังใจจากลูกค้าที่ช่วยอุดหนุนให้ลุงได้มีอาชีพต่อไป ทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจให้ลุงล่ากลับมามีความสุขอีกครั้งให้ได้นะครับ
ผมทำงานเสร็จปุ๊บ ตีแล้วก็ประมาณเดือนนึงก็ประมาณ 10,000 กว่าบาท ก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่ามีรายได้ขึ้นมาเยอะ แต่ก็ช้าที่ว่าเราทำคนเดียว ลูกชายคนโตที่ว่าเขาติดคุก เขาก็เขียนจดหมายมา เขาบอกว่าเขาได้อภัย คาดหวังกับเขาไว้เยอะ เพราะว่าถ้ายังไงถ้าเขาออกมาเขาก็คงเป็นคนดีได้